ก็นะครับเมื่อกี้นะครับเราได้ดูในส่วนของสรุปบนไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะสรุปล่างให้นะครับ ส่วนล่างนั้นจะได้ตัวไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ล่างคือล่างบนคือบนนะครับ ต้องแยกแยะให้ออกนะครับ เอาละครับชุดแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขวิ่งนะครับ สำหรับตัวเลขวิ่งล่างเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าหวยเนี่ยคำนวณออกมาได้เลขศูนย์เนาะทีนี้เนี่ยนะครับศูนย์นี่คือชุดที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นมานะครับผมได้ทำการจับชุดให้นะครับ ชุดที่หนึ่งครับเซฟครับสี่สิบครับ สำหรับข้อมูลล่างเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นมานะครับสี่สิบและก็สี่สิบเอ็ดครับ ล่างครับ สี่สิบหกครับ สี่สิบหกครับ ศูนย์หกครับ และก็สี่สิบนะครับเอาล่ะนี่คือนะครับเป็นตัวเลขข้อมูลของชุดสองตัวล่างนะครับหลังจากนั้นมานะครับผมเราจะได้อีกแปดสี่ครับ เซฟครับ สี่เก้าครับ หวยได้ตัวไหนใส่ตัวนั้นนะครับชอบตัวไหนอัดตัวนั้นเพราะว่าสูตรทุกสูตรได้ทำการคัดมาแล้วนะครับแล้วก็สามสิบนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สามนี่ต้องบอกเลยไม่ไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างหวยเนี่ยนะครับชนหนักหรือเกินนะครับ นี่เช่นกันนะครับหวย โอกาสทองมาแล้วนะครับฉะนั้นนะครับชุดบนล่างเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเลขเนี่ยนะครับที่ห้ามตัดนะก็จะมีสามเก้าสามศูนย์และก็สี่ศูนย์สี่เก้านึกว่าหวยชุดนี้ไปชนกับเลขบนอีกฉะนั้นชุดนี้เนี่ยนะครับห้ามตัด นะครับนะเอาล่ะต่อไป สี่หนึ่งครับเห็นไหมครับหวยเนี่ยต้องบอกเลยเหลือเกินว่า นะครับหวยทุกตัวทุกสูตรนะครับอย่าพลาดนะครับ ชุดนี้นะครับล่างโดยตรงนะครับก็ขึ้นอยู่สมาชิกจะชอบไม่ชอบนะครับอันนี้ก็สูตรหวยสองตัวล่างตรงๆนะครับและก็นะครับสูตรเรานะครับยังไม่จบนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้หวยมีแต่ศูนย์ หกนะครับอันนี้ก็จะเป็นสามอุ้ย อันนี้ชนแล้วนะครับทุกท่านครับ น่าจะมีโอกาสชนแล้วนะครับต้องบอกเลยว่านี่ไงเห็นไหมครับ หวยชนแล้วนะครับนี่เลยเราจะเห็นทีเลยว่า ตัวตัวเนี้ยนะครับมันไปชนทั้งบนทั้งล่างเลยฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าตัดทิ้ง แล้วก็นะครับต่อไปนะครับผมเห็นไหมครับศูนย์ หกเห็นชัดไหมครับแล้วก็สี่ หกชัดเจ๋วมาก เอาละทีนี้อันนี้ก็จะเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าผมจะสรุปบนให้อย่างนี้นะครับทีนี้อ่าสรุปล่างให้อย่างนี้ จำไว้นะครับหวยสองตัวล่างเนี่ยนะครับให้ทุกคนนะครับ เด่นวิ่งเลยต้องบอกถ้าออกมาในลักษณะนี้นะครับก็คือให้วิ่งนะครับวิ่งล่างเนี่ย วิ่งล่างสี่นะครับ หกครับ นะตัวเด่นก็จะได้ที่สี่กับหกนะครับส่วนศูนย์กับสามเนี่ยผมว่าได้เตะขึ้นไปบนมากกว่าชุดเน้นนะครับอ่าชุดเต็มก่อนนะครับสำหรับหวยชุดเต็มสองตัวล่างเนี่ยนะครับ สี่ศูนย์ครับ สี่หนึ่งครับ หกศูนย์ครับ หกหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับสี่เก้า แปดสี่ เห็นไหมครับหวยเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์นี้ซึ่งตัวเลขเนี่ยครับมันชนกันเยอะที่สุด แล้วก็นะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว ศูนย์สาม ศูนย์สี่ อย่างเงี้ยนะครับ นี่เลยนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับแล้วก็แปดสาม แปดสี่นะครับตัวถัดมาก็จะเป็นสี่เก้า นะห้าเก้า นะครับกับห้าศูนย์ นี่เลย นะครับเอาล่ะฉะนั้นนะครับผมนะหวยได้ตามนี้เลยนะครับเห็นไหมครับศูนย์หกหกศูนย์ทีนี้ตัวเน้น นะครับผมจะทำการเน้นให้ นะครับ เดี๋ยวผมเน้นให้แล้วกันเนาะตัวเน้นเนี่ยนะครับผมให้สี่หางนะครับเราฟาดไปนะครับ ฟาดสี่ศูนย์ครับ นะครับเล็กก็ฟาด หกศูนย์ครับ สี่หกครับ นี่เลย นี่คือจะเป็นตัวเลขที่ต้องบอกเลยว่าห้ามตัดทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับหวยมันจะได้ที่สี่ศูนย์ หกศูนย์และก็สี่หกและอีกหนึ่งตัวหนึ่งชุดเนี่ยนะครับคงจะหนีไม่พ้นแน่นอนกับเลข สี่เก้ากับสี่แปดต้องเลือกมาหนึ่งตัว นะครับต้องเลือกมาหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับฉะนั้นผมขอเลือกอ่าเป็น สี่เก้าเนาะเผื่อมันจะไอ้นี่เนาะฉะนั้นนะครับเน้นคือเน้นอัดคืออัดนะครับฉะนั้นชุดเน้นจริงๆสำหรับคนงบน้อยก็จะได้ทั้งหมดสี่ชุดเน้นขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอันนี้คือชุดสรุปล่างตามสูตรแล้วของท่านวันนี้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ